มาใหม่ก็ไปตามจุดต่างๆที่ตั้งหวังไว้ว่า
ดอกไม้กำละยี่สิบบาทจ้า
จะไปถึง ไปได้เลยจ้ะ ขอให้ได้บุญได้อานิสงส์เต็มๆพยมที่ยังไม่ได้เข้ามาจุดนี้ ก่อนกลับบ้านแวะเวียนมาได้เลยจ้ะ มากน้อยไม่เป็นไรรวมแล้วจ้ะ มากน้อยก็ไม่เป็นไร
ที่นี่เขาดังในเรื่องของเอารถมารอดใต้ท้องช้างนะ ที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยอ่ะ ดังดังมาก ใครไม่เคยมาก็มานะที่วัดบางจากปากเกร็ดนนทบุรีที่เขานำรถมา รอดใต้ท้องช้างเนี่ยกันทั้งวัน นะกลางคืนไม่มีเจ้าหน้าที่นะ นะกลางคืนไม่มีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอยู่นะ นะครับเขารอดแต่กลางวันนะที่เขามาขอพรแล้วก็รถลอดใต้ท้องช้างอย่างเงี้ย ทั้งวันนะ